ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมเลทีวีผมอยู่กับคัลเลอร์ทีวีนะฮะวันนี้ นะฮะ
Hello test 1 2.
นี่ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ออกไปใช่ไหม ออกไปพิงหน้าห้อง ออกไปพิงข้างนอกว่า ใครเทพมาห้อง46
เดี๋ยวประกาศให้ครับ
แล้วก็กลับเข้ามาเหมือนเดิมนะ สัก 2-3 บรรทัดแล้วก็มา โอเค
เอ้ย46นะ
เลย เรามาเข้าไป รอคน ที่รอคนเราก็จะเข้ากระเป๋าไปซ่อมปืนก่อน หมดกระเป๋ามีแค่นี้
ทุกคนเลยนะ คนเล่นก็จะไม่ค่อยมีเลยนะครับ
ไปเลยเราไปห้องอื่นกันดีกว่า
เข้ากระเป๋าดูก่อนซ่อมปืนแป๊บ ปืนต้องซ่อม
ตามผมมานะ
ปืนก็ต้องซ่อม
นี่นะ มาห้อง ว้าว มาด่าน มาเลย come on
ห้องไหน
come on เร็ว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  เร็วมา
เริ่มกันเลยโอ้โห
เริ่มกันเลยครับเริ่มกันเลยเริ่มกันเลย
0-2เลยทางเรา
ดื้อดื้อ ดื้อดื้อดื้อ
กันเริ่มกันไปดีกว่านะฮะ
เรามาห้องกันต่อครับ เรามาจะเล่นแบบกากๆ เฮ้ยทีมเรามา
เราเทพ
อย่างกากใช่มาอย่างเทพ ทีมเรา
เอาแล้วเอาแล้วตาย
ตายครับ แม่นกว่า โอ้ย 3-0 สองอาร์ตว่า หนักหนัก
ใช่เลยนะ
เล่ come on
ยังไงเลยเนี่ย ว่ามไปว่ามไป
ก่อนครับ <laughs>
โอ้เล็กชิ โอ้โหโดนเต็มหน้า
แค่ไปทำอะไร
เปลี่ยนเอาลูกซองแป๊บนึง อ๋อเขารถดีๆก็จอด เหมือนกัน
What the fuck
รู้สึกว่าจะไม่รอดกันสักคนเลย
บอกให้รอก่อน มาครับยาวเหมือนเดิม come on ยาวไอสัตว์ รอครับรอ มายังลี่
ยังไม่มาเลยนะฮะ
เล่
อยู่ด้านข้าง
ที่ข้างหน้าไปดู ดูให้กูด้วยว่ามีไหม มีหรือเปล่า
มีสิเจอแล้ว
มันก็มาเราจะรอ เล่
ไหน
เอาลูกซองมาทำมะเขือเทศ
โอ้
อยู่บนหรือล่าง
บนเลยสิ <laughs> ไม่รอดไม่รอดไม่รอด โอ้คิด
ทำอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่รอดเลยนะฮะรอบนี้
กับ
เขากาก
ที่ว่ากากก็กาก
เปลี่ยนใช้สไนด์กันเลย
เราจะไปห้องใหม่ ไม่อยู่ในห้องนี้
เอาสไนด์เล่นดีกว่านะ
เดี๋ยวนี้ come on come on
ชวนเลยสิหาไม่เห็น ไป ห้องเล่นดาสไนด์หน่อยนะฮะตอนนี้ผมแม็กมากไม่สามารถใช้ปืนรัวๆหาอะไรได้เลย
ไปครับ Let's go Let's go.
อืม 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 อยู่ไหนวะเนี่ย
ยังไม่เตรียมพร้อม สำรวจแมปผม เล่อยู่ไหนแวร์
อืม
Where are you? Come on. เล่ เล่เล่เล่
อืมอืม กัน
ไอสัตว์ตกใจหมดเลยเหี้ย เล่ นั่นแหละ
อืม
บอกมันที่เอ
อืม
ตายแล้วไอสัตว์เอ้ย มึงตายแล้วไอสัตว์เอ้ย
รู้สึกว่าจะไม่รอดเลยมาเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้บางโมครับ บางโมนะครับ
ทำไมไม่กู้กันหรอวะ
ไม่แก้ เสียเวลา
<coughs> สุดยอด การยิงพร้อมปิดฉาก โอ้
Mission success.
ดูแต่แคนเขาก็เทพพอดูแล้วนะฮะ
เอ๊ะมาอีกมาพออีก
เดี๋ยวจะเข้าไปหา
เฮ้ยเกือบตายอีสัตว์ ระเบิดให้ตัวครับ โอ้ยเละเอาเละเละเละว่ามึงมุมหาช่องเลยนั่นแหละเอฟเอ้ยเอ้ยยิงไปเอ้ย
เลือดเหลือ 13ไม่รอดแน่
ไป ปัก
ไม่รอด
ไอ้สัตว์พกมึงอะไอ้ควาย
โอ้โหเตะ พกใช้ไม่ได้นะดูแต่ละคน เขาปิดไว้เลย โหดชิบหาย
ตายเลยแบบนี้ ห้าหาพ่อ ไม่ทำอะไรกันเนี่ย เอ๊ะ
รู้สึกว่าจะมีคนบักซะด้วยนะ เป็นอย่างกับแฟดนะ
โอ้โห
ไม่รอด
เละไอ้สัตว์นี่มันทำอะไรวะ
ตายแล้ว <laughs> มีคนบักนะวะ
เออ
มาที่มองแถมไม่ตายนะ
เมื่อกี้ไม่รู้ทำอะไร น่าจะแพ้
ระเบิดเจ้าของเหรอ
ตายเพราะถังระเบิดไอ้แซ่บ
เดี๋ยว
มึงนี่ตายได้โคตรอนาถ
ทางเขาเราไม่ผู้ใดตายเลยเนาะ
ไอ้อีนี่มันเป็นอะไรตาย บุกมันขว้างระเบิดให้แล้วอีสัตว์ อีเหี้ยเอ้ยกับตาย โอ้ย อะไร เป็นบ้า
เสียงดังเกินไม่อยู่
ได้ มาได้ต่อ มึงเอาลูกซองมาที่หาพ่อ
จะตายหาหรือจะรอดอยู่ตรงนี้อ้าวเชียร์เชียร์
ตายตาย
เชียร์เชียร์ไปรอด
อ่า
เก็บลาบ้านเก่าได้เลยครับพี่น้อง
บอกให้มึงเล่นตัว
มันแหลกฮะไม่สามารถใช้ปืนกลได้งานออกทีละนัดแน่
ดีแบบ แล้วมึงโดดลงไปอย่างนี้เลยเหรอไอ้สัส
โอ้ไม่รอด
โอ้โอ้โอ้กูนี่แหละไม่รอด นี่เป็นหนึ่งหัว
ผมว่าจะหนักมากเลยนะสามารถเจอกันเนาะ
มันมาไงวะ ไอ้สัตว์ ตาย นะ
รู้สึกว่าไม่สามารถคิวใครหาได้เลย
โหดมากใครโหด อยากรู้จักใครโหด นั่นไงมันมาอีกแล้วครับ
เอ้าตายเฉย ตายเฉยเลยนะฮะโอ้โห ไม่รู้สึก
ไอ้สัตว์
ไม่รอดอีกแล้วอีกดีไลน์ที่ต้องตายหา ในพื้นที่นี้นะฮะ เอาดิเอาดิเอาดิ
สัตว์
เพิ่งยิงทางระเบิดตายหา ทางหลังไม่รอดว่าละ แพ้อีกแล้วนะฮะ
เอ๊ะเสียง
เสียงคนก็เหมือนกันนะฮะกระตุกอย่างเช่นเคย
เล่นกันเลย
อืม
เร็ว มอน
เป็นหนึ่ง หาห้องสไนด์ให้หน่อยสิครับ หาห้องสไนด์นะ
ไม่มีสไน ว่าหายนี่ไงสัตว์ เนี่ย
เซเว่นชั้นเลยนะคนเดียวนะ
เต็มเลย
เหมือนฮอนดีเลยอ่ะ
เฮ้ยพอ come on come on guys
อีนี้ของ54อยู่ ไปเลย วันนี้เราจะได้คิว คัลเลอร์ทีวีไปครับรอบนี้ รู้สึกว่าเขาจะเล่นเทพไปหน่อยนะฮะ
แล้วมันเอาไปนะ ไปแล้วนะลูก นี่ไอเล่มึงทำอะไรมึงทำอะไรไอเล่
โอ้
ไอเล่ไอ้สัตว์ นั่นนั่น ใส่มา อย่าเพิ่งยิงกูเว้ย ไอ้มีดโก้ กากมึง ใช้ไม่ได้ ก็ต้องมีเหี้ย แต่มันมาอีกครับโอ้โหไม่รู้ว่าใครครับ
โอ้ บาเลตอีกละ
เราบาเลตครับเราไม่กลัว แต่เราไม่ใช้เราใช้เอ็มแต่ แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยไอเล
โอ้แหลกชิบหาย
เจียนเจียนกูเจียนเลยครับ จังหวะนี้กูเจียนเลยสัตว์เอามีดมา มาเนี่ย อย่าวะ
แหลก
ก็แหละ ก็ถูกเรื่อง สไนผสมมีดผสมพกผสมระเบิดเหี้ย อยาก นั่นน่ะไอ้สัตว์
โอ้โดนบาเลตอีกแล้ว
อะไรอะไรมึงทำอะไรไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ นี่โคตรเดือด ดีให้กูยิงพ่อมึงนะไอ้สัตว์นี่มาอีกแล้ว ไม่ยิงอะไร
โอ้โหโดนหัว เปลี่ยนปืนแป๊บหนึ่ง
ไอ้สัตว์จะตาย เอ้ย ไอ้สัตว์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 
โอ้
ตายควาย
โคตรแหลก
ตายไปควายไอ้สัตว์
โอ้
ดอกตาย นางดอกตายไป
แหลกมากเลยไม่สามารถคิวใครได้
นี่ ก็เกลียดกันแล้ว ไอ้สัตว์ไอ้เละ ทำเนี่ย
นี่ก็ตายหาระเบิดอีก
กูเกือบกูแล้วล่ะ กูเกือบตาย ออกมาเลยไอ้สัตว์เกลียดยิง
โอ้ระเบิดไปวะ บินเลย
เราจะรอ หลังแอนเลยไอ้สัตว์ระเบิดใครวะ กูโดนใครยิงวะ เดี๋ยวเอ้ย ข้างบนข้างบน
ไม่รอดไม่รอด
เอาเหี้ยอะไร ทำอะไรกันเนี่ย แล้วกูน้อง
อ๋อตายมีด
ไอ้สัตว์นี่แหละ มึงเอาอะไร ยิงเลยสัตว์เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งเอากัน ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ย
กลับมาแล้วไงเดี๋ยว กูเลกองอยู่ข้างบนครับ กูเลเชิญความยากลำบาก
ด้วยการแหลกนะฮะ เจอความแหลก
มาแล้วครับ เอ้ย
โอ้เจอเมียข้าเจ้าตาย
เหี้ยอะไร ทำอะไรเนี่ย สัตว์ยิงอะไรของมึง ไอ้สัตว์อะไร หนัก ใครเอาไป รู้เรื่อง
แหลกชิบหาย
ไอ้สัตว์อีกแล้ว เย็นอีกแล้ว
แพ้เว้ย
ระเบิดปิดท้ายเลยไอ้สัตว์
อืม
แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงอีเวนต์นะครับ ถ้าใครอยากอีเวนต์ก็
อีกน้อยเดียวนึงเดียวเว้ย
แต่วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ บายเรียน
ก็คราวนี้ก็ขอลาด้วยนะฮะคามิทีวีก็ลาไปแล้วเราก็ขอลานะฮะเดี๋ยวโชว์คราวหน้าเพราะว่าเราจะเริ่มยศกันแล้วนะฮะ วันนี้ก็สวัสดีครับ
Again.